ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ຜູ້ຂ້າຊື່ນາງລອນ ຢູ່ບ້ານຄຳຮຸ່ງ ອາຍຸໄດ້ 50 ປີ. ມື້ເລີ່ມຕົ້ນເປັນທຳອິດຫັ້ນ ຍ່ຽວເປັນກະບໍ່ເມື່ອຍເນາະ ເປັນທຳອິດນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍຍ່ຽວດົນ ແລ້ວກະຍ່ຽວດຸ ແລ້ວກະມາຍ່ຽວຫຼາຍວ່າຊີ້ໄປ ດົນໄປແລ້ວກະຕື່ນຄ່ຳມາແລ້ວຢາກກິນແຕ່ນ້ຳ ແບບເຮົານອນຢູ່ກະກິນນ້ຳ ນອນຢູ່ກະລຸກຍ່ຽວ ທັງນອນທັງຫຼັບແລ້ວກະລຸກຍ່ຽວ ເປັນຈັ່ງຊີ້ມາດົນແລ້ວ ໄປໂຮງໝໍເພິ່ນກໍວ່າເປັນເບົາຫວານ ແລ້ວກໍເລີ່ມມາເມື່ອຍ ແລ້ວກໍນ້ຳໜັກຫຼຸດລົງມາ ຈ່ອຍລົງ ນ້ຳໜັກຢູ່ 76 ລົງມາຢູ່ 50. ນ້ອງສາວເພິ່ນເຫັນໃນໂທລະທັດ ແລ້ວເພິ່ນລະສົ່ງມາໃຫ້ ສົ່ງມາທາງໂທລະສັບໃຫ້.
ເພິ່ນເຫັນໃນຂ່າວໃນໂທລະທັດຊ່ອງ 7 ແມ່ນບໍ່?
ຊ່ອງ 7 ແມ່ນລະ.
ອໍ ເຈົ້າ. ແລ້ວໄດ້ເລີ່ມກິນມາໄດ້ຈັກກັບແລ້ວ?
ອັນກັບທີ 4 ຕົວນີ້ກັບ
ຕົວນີ້ເປັນກັບທີ 4 ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນລະ.
ກິນໄດ້ຈັກເມັດລະສຳລັບກັບທີ 4 ນີ້? ເກົ້າເມັດແລ້ວເນາະ. ໃສ່ ຂໍຈັບໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເນາະ.
ກ່ອງທີ 1 ຫັ້ນກິນແລ້ວກະບໍ່ເຫັນຜົນປານໃດ. ກ່ອງທີ 2 ມານີ້ ກິນແລ້ວແຫຼະ ອັນກິ່ນທີ່ວ່າເໝັນເນາະ ເຈົ້າ ກໍຖືວ່າຄ່ອຍຫາຍໄປລະ ບາດແຜນີ້ຊີ້ນນີ້ຈະໂປ່ງຂຶ້ນ ທຳອິດນີ້ຊີ້ນນີ້ບໍ່ໄດ້ໂປ່ງ ແລ້ວບາດໂປ່ງຂຶ້ນແລ້ວລະໂປ່ງຂຶ້ນໄວ ແລ້ວໜັງກໍໂປ່ງ. ກ່ອງທີ 3 ກໍແຮ່ງເຫັນຜົນຫຼາຍຂຶ້ນ ເພາະວ່າມັນດີ ກໍຄືຍອມຮັບວ່າດີ ໜັງນີ້ຈະຫຸ້ມມາເລີຍ. ແລ້ວແຫຼະ ກ່ອງທີ 3 ນີ້ຍັງຕີນຍັງເບັງຢູ່ເດ້ ຕີນຍັງໄຂ່ຢູ່ ມາກິນກ່ອງທີ 4 ໄດ້ເກົ້າເມັດ. ເກົ້າເມັດນີ້ ແລ້ວຕີນນີ້ແວບລົງ ຕີນນີ້ແວບລົງແລ້ວ ເຈົ້າ ຍ່າງໄດ້. ຂ້ອຍກໍຍ່າງນຳເຮືອນນີ້ໄດ້. ຂ້ອຍຍອມຮັບວ່າດີ ດີຫຼາຍ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ໃຊ້ໂຕນີ້ດ້ວຍໂຕຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງ. ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ໝັ້ນໃຈ ໃຫ້ຕິດຕໍ່ມາຫາຂ້ອຍ. ຂ້ອຍເປີດໃຈໃຫ້ຂໍ້ມູນເຕັມທີ່ ທີ່ວ່າຜູ້ໃດຕ້ອງການກິນຢາໂຕນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍມາກິນແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍດີຫຼາຍ. ຍອມຮັບວ່າຢາໂຕນີ້ດີ. ຂ້ອຍກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທີ່ວ່າເປັນນຳກັນ ໃຫ້ມາກິນລອງເບິ່ງ ເພາະວ່າຢາໂຕນີ້ນີ້ດີ ຍອມຮັບ ຂ້ອຍຍອມຮັບວ່າຂ້ອຍກິນດີ.
พอผมอยู่ได้ 3-4 วัน คุณหมอก็กรีดเพื่อเอาหนองออกครั้งที่ 1 นะครับ พอกรีดผมครั้งที่ 2 แล้วคุณหมอก็บอกผมว่าต้องตัดขานะครับ แต่นี้ผมไม่เซ็นตัดครับ เท่ากับฆ่าผมทั้งเป็น ผมทำงานไม่ได้ ก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าขอแสดงความดีใจกับคุณลุงด้วยนะ คุณลุงไม่ต้องโดนตัดขาแล้ว เพราะแผลคุณลุงดีขึ้น และน้ำตาลในเลือดก็ต่ำลง แต่ผมไม่ได้บอกหมอนะครับว่าผมทานวิธีผม เขาห้ามนะครับ
ท่านผู้ชมคะเราพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานในช่วงสถานการณ์ที่โควิด -19 กลับมานะคะแล้วก็ในช่วงนี้ค่ะเรามีในส่วนของผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะคุณพงษ์พัฒน์เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ผมเป็นแผลที่เท้าครับเมื่อเดือนตุลาแล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลต้องนอนโรงพยาบาลเลยครับกลับบ้านไม่ได้เป็นผู้ป่วยใน
ค่ะ มันเป็นยังไงบ้าง
หมอ ก็ ทำแผลผมแล้วก็เปิดแผลอย่างเงี้ยครับพอผมอยู่ได้
อืม
3-4 วันคุณหมอก็กรีดเพื่อเอาหนองออกครั้งที่หนึ่งนะครับพอกรีดผมครั้งที่สองแล้วคุณหมอก็บอกผมว่าต้องตัดขาแล้วครับแต่นี้ผมไม่เซ็นตัดครับ
เหรอคะ
ผมบอกว่าถ้าตัดขาผมเท่ากับฆ่าผมทั้งเป็นผมทำงานไม่ได้ผมก็เหมือนคนตาบอดแล้วเนาะหาวิธีรอดผมก็ดูในโทรศัพท์ครับแล้วก็เห็นอาจารย์เนี่ยแหละพูดบอกว่าเรารักษาเบาหวานเราต้องรักษาที่ต้นเหตุผมก็ มั่นใจเลยผมเหมือนกับเห็นแสงสว่างครับผมต้องสั่งยาตัวนี้มากิน <laughs> ไม่งั้นผมโดนตัดขาแน่ๆพอทานยาได้5
งานเสริม
วัน คุณหมอก็มาดูอีกทีหนึ่งเขาบอกงั้นก็ชะลอการไปก่อนนะรักษาดูตามอาการพออีก10 วัน ก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าขอแสดงความดีใจกับคุณลุงด้วยนะไม่คุณลุงไม่ต้องโดนตัดขาแล้วเพราะแผลคุณลุงดีขึ้นครับและน้ำตาลในเลือดก็ต่ำลง
ดีขึ้น เพื่อเสริมความมั่นใจใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับถ้าผมรักษาตามโรงพยาบาลตามที่หมอบอกผมเห็นเพื่อนๆแล้วก็คนที่อยู่รอบเตียงทุกคน
ค่ะ
โดนเหมือนกันหมด
คือคนว่าตกใจโอ้เรามันสิดีไม่ได้ดีเลยได้แดงเลย
โอ้อันนี้ถือว่า ดีที่สุด มันเป็นเนื้อที่เกิดใหม่ที่
อืม
แน่นอนนะ นี่นะ แต่มัน
แต่ว่ายังจะบ่แวบมันยังไข้อยู่มันยัง้
นี่มัน บอกไข นี่มันก็เพราะว่าอันนี้มันเฮาเหยียบเฮาย่างไปเรื่อยๆเฮาเคลื่อนที่
เฮาย่างแม่น
มันมีกระทบอยู่มันก็จะ
เออแม่นแม่น
นานน้อยนึง
แม่น
ก็จะมีระยะของมันผมไม่ว่าอะไรเลย อันนี้ถือว่าโอเค